แอฟทักษอรโพสต์เองรูปเคียงข้างนนกุลคนแห่เมนสนั่นเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับต่างส่งเสียงเชียร์มาตลอดสำหรับแอฟและนนกุล หลังจากนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลออกมายอมรับว่าแมนแมนว่ากำลังเดินหน้าจีบแอฟทักษอรและมีโมเมนต์หวานออกมาให้เห็นเรื่อยๆหยอด หวานกันไปมาผ่านทางโซเชียลให้แฟนคลับได้แซวและลุ้นไปกับทั้งคู่อย่างมาก ล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนมีเรื่องให้แฟนๆแซวกันอีกแล้วเมื่อแอฟทักษอร ได้ออกมาเผยภาพกับแก๊งเพื่อนๆโดยมีหนุ่มนนกุลร่วมเฟรมอยู่ด้วยหลังไปรับประทานอาหารด้วยกันกับเพื่อนๆโดยระบุข้อความไว้ว่า ขอบคุณเจ้าภาพใจดีพี่ป๊อปผู้ไม่มีไอจีที่ทำให้เรารวมตัวกันได้เสมอค่ะ หลังจากที่ได้ลงภาพนี้ไปก็มีแฟนๆรีบเข้ามาคอมเมนต์แซวแม่แอฟและหนุ่มนนกุลมากมายอาทิ แอบโฟกัสที่ความบังเอิญของเสื้อคู่นั้นน่ารักจริงๆพบว่ามีสมาชิกเพิ่มนะคะสมาชิกครบแล้วค่ะ เป็นรูปหมู่ที่เรายิ้มไม่หุบและกรี๊ดมากครบทีมน่ารักที่สุดค่ะเป็นต้น